สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมใหม่กันเนาะก็คือเกม Kyrie and Terra Eternal นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยกำลังเปิด Close Beta หรือว่าเปิดให้เราทดลองเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับทุกคนส่วนเปิดจริงเนี่ยน่าจะเร็วๆนี้นะ หลังจากที่ทีมงานเขาพัฒนาระบบเกมให้สมบูรณ์แบบแล้วเนาะก็น่าจะเปิดเร็วๆนี้แหละน่าจะไม่นานเกินรอนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมในช่วงท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมก็จะมีแจกโค้ดให้ด้วยนะ ใครที่อยากจะได้โค้ดของเกมนี้นะครับของรางวัลแบบเบิ่มๆเลยเนี่ยรอดูช่วงท้ายคลิปไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาดูระบบการต่อสู้ของเกมนี้กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม turn-based นะแต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้เลยคือการทอยลูกเต๋านะครับทุกคนเราจะต้องทอยลูกเต๋าให้ได้ตามการ์ด skill ของเราก่อนเนาะเราถึงจะสามารถใช้ skill ได้นะซึ่งแต่ละ skill เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่นะว่าต้องเป็นลูกเต๋ากี่แต้มนะครับถึงจะสามารถใช้งาน skill นี้ได้เนาะอย่าง skill คมศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยถ้าเราทอยลูกเต๋าออก 1 2 4 หรือว่า 6 เนี่ยก็จะสามารถใช้ skill นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ skill น้ำแข็งเนี่ยก็ต้องเป็น 1 2 4 6 นั่นเองนะครับแต่ทีนี้พอมันเป็นการทอยลูกเต๋าแบบเนี้ยบางคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยแล้วถ้าเราอยากจะใช้ skill นี้ล่ะแต่ลูกเต๋าทอยไม่ออก 1 2 4 6 เลยแล้วเราจะใช้ skill นี้ยังไงในกรณีที่แบบเราอยากจะใช้ skill เนี้ยในจังหวะนี้พอดีอะไรแบบเนี้ยเนาะคือมันก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้แต้มสะสมที่ได้จากการทอยลูกเต๋าเนี่ยมากดใช้นั่นเองเนาะมันก็จะคล้ายๆกับค่า AP นะครับผมในทุกครั้งที่เราทอยลูกเต๋าเนาะก็จะได้ค่าสะสมมาเนาะก็คือดาวสีเหลืองๆตรงเนี้ยพอเราได้ค่าสะสมมาแล้ว skill อื่นที่ลูกเต๋าไม่ได้ทอยไปลงแต้มนั้นให้นะครับผมเราก็สามารถใช้แต้มอันนี้ในการเรียกใช้ skill ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วทีนี้เกมนี้เนี่ยก็จะมีระบบการแพ้ทางธาตุต่างๆด้วยเนาะซึ่งจะแยกออกเป็น 2 แบบนะครับก็คือคลาสกับธาตุเนาะ Pawn เนี่ยก็จะชนะ Queen เนาะ Queen ก็จะชนะหมากรุกทั่วไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลูก Knight หรือว่าบิชอปนะครับผมแล้วก็ลูก Knight Bishop ก็จะชนะ Pawn อะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะวนๆกันไปนะครับในส่วนของธาตุนะครับถ้าแสงก็ชนะมืดเนาะมืดชนะแสงนะครับไฟชนะลมลมชนะน้ำน้ำก็ชนะไฟวนกันไปแบบนี้ แต่ทีนี้มันก็จะมีการชนะทางหรือว่าแพ้ทางแบบ double ด้วยนะครับผมก็คือถ้าทั้งธาตุเลยก็คลาสเราชนะเนี่ยเราก็จะสามารถโจมตีได้แรงขึ้นแบบ 2 เท่าตัวเลยอะไรประมาณนั้นเนาะอย่างเช่น เรามีตัวละครธาตุน้ำนะครับที่มีคลาสเป็นบิชอปเนาะแล้วเราไปเจอมอนที่เป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็มอนตัวนั้นเนี่ยมีคลาสเป็น Pawn ด้วยนะก็เท่ากับว่าเราชนะทั้งเรื่องของธาตุและก็ชนะเรื่องของคลาสด้วยนะแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถโจมตี monster ตัวนั้นได้แรงขึ้นมากๆนะครับทุกคน แล้วนอกจากนี้ก็จะมีแบบไร้ธาตุด้วยเนาะก็คือจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของธาตุหรืออะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องเลยนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแพ้ทางธาตุนะเดี๋ยวทีนี้เราลองมาเล่นดูกันเริ่ม turn แรกนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมทอยได้ลูกเต๋า4แต้มเนาะซึ่ง4แต้มนี้เนี่ยก็มาดูเลยว่าตัวละครของเรามี skill ไหนหรือการ์ดใบไหนบ้างเนาะที่เราใส่4แต้มมาบ้างนะครับซึ่งของตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง4 skill เลยก็คืออันนี้1นะครับมันมีแต้ม4ด้วย skill ที่2เนี่ยก็แต้ม4 skill ที่3ก็มีแต้ม4เห็นไหมครับส่วนอันนี้เป็น skill โจมตีปกติเนาะซึ่งไม่ว่าเราจะทอยลูกเต๋าได้กี่แต้มโจมตีปกติเราก็จะสามารถโจมตีได้ตลอดนะสามารถโจมตีได้ทุก turn เลยนั่นเองหรือเราจะดูง่ายๆจาก action ที่เหลือของตัวละครก็ได้เนาะตัวเนี้ยมี4 action หมายความว่าลูกเต๋า4แต้มเนี่ยเราใช้ได้4 skill เลยส่วนตัวที่2เนี่ยมีแค่1 action เนาะแล้วก็มันขึ้นรูปดาวด้านบนที่3 skill นี้นะครับอันนี้หมายความว่าไม่มี skill ไหนที่มี4แต้มเลยนะครับแต่เราสามารถใช้แต้มของลูกเต๋าอันนี้2แต้มเนาะในการกดใช้งาน skill พวกนี้ได้โอเคทีนี้เวลาที่เราจะโจมตี monster เนี่ยเราก็เลือก action ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าศัตรูขึ้นว่า Great Impact แบบเนี้ยหมายความว่าเราชนะทั้ง2อย่างเลยนะก็คือในเรื่องของธาตุเนาะแล้วก็ในเรื่องของคลาสด้วยผมก็จิ้มตัวนี้ไป skill แรกนะ skill ที่2นะครับเป็น skill ธาตุน้ำแข็งเนาะเราโจมตีใส่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ skill ที่3ผมเอาใส่ตัวที่3เนาะแล้วก็โจมตีปกติเสริมไปอีกทีนึงด้วยนะคือตัวเดียวเนี่ยโจมตีเยอะมากๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชนะทางแบบ2เท่านะครับทุกคนมันก็จะขึ้นว่า Impact เฉยๆเนาะโอเคเลือกตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็มาเลือกตัวที่2นะครับอันนี้ตีหมูเลยผมจะใช้แต้มนะตีหมูทีเดียวกวาดให้เกลี้ยงนะครับแล้วก็สังเกตว่าแต้มตรงนี้เนี่ยก็จะหมดพอดีเนาะ skill อื่นเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้แล้วเพราะว่าแต้มไม่พอแต่โจมตีปกติเราก็ยังโจมตีเสริมได้อยู่นะครับผมตัว heal ตัวที่3เนาะผมใช้ skill นี้ heal ตัวเองนะครับแล้วก็โจมตีอันนี้ใส่ตัวที่2แล้วกันโจมตีธรรมดาใส่ตัวที่3ประมาณนี้นะครับผมเราเลือกเสร็จแล้วก็กดสิ้นสุดไปเลยทีนี้ก็นั่งดูนะครับซึ่งเราสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยเนาะหรือเราสามารถ auto ได้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นมือให้ดูก่อนนี่นะครับตัวละครเราก็จะโจมตีไปนะครับผมตาม combo หรือว่าตามการ์ดตาม comp ต่างๆที่เราจัดมาเนาะแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะมี combo แบบช่วงต้นเกมนะครับหลัง turn นี้สิ้นสุดอะไรแบบนี้เอฟเฟกถึงจะทำงานอะไรแบบนั้นด้วยก็มีหมดนะครับผมโอเคพอมาถึง turn ที่2นะครับเราก็จะทอยลูกเต๋าได้อีกครั้งหนึ่งเนาะซึ่งรอบนี้ก็ออก4แต้มเหมือนเดิมนะแล้วก็มาดูว่าสามารถใช้ skill ไหนได้บ้างอันนี้ต้องเสียแต้มสะสมเนาะถึงจะใช้งานได้นะครับทุกคนและก็ skill ที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยบาง skill มันก็จะมี cooldown ด้วยเนาะเราก็ต้องรอให้ cooldown เสร็จก่อนถึงจะสามารถกดใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะโอเคทีนี้เรามาดูระบบอื่นๆในเกมกันบ้างเนาะว่าตอนนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการผจญภัยเนาะหรือว่าเนื้อเรื่องต่างๆนะก็จะมีเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องเสริมแผนที่โลกต่างๆนะครับทุกคนแผนที่โลกเนี่ยจะเป็นการรวมทุกด่านไว้แล้วเนาะเราเลือกจากตรงนี้ได้นะครับทุกคนหรือว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราอยากจะเล่นเนื้อเรื่องนะหลังจากเคลียร์เนื้อเรื่องบทที่1เสร็จแล้วนะครับผมเนื้อเรื่องบทอื่นๆเนี่ยเราต้องมาเล่นที่เนื้อเรื่องเสริมเนาะมันก็จะมีแต่ละบทให้เราเล่นนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เล่นมาไกลมากๆแล้วนะถึง บทที่ 16-5 แล้วนะครับทุกคนมาติดอยู่ที่ด่านนี้ด่านเดียวเนาะเลเวล 80 นะบอสเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเนื้อเรื่องนะมีให้เราเล่นเยอะแน่นอน ทีนี้ก็จะเป็นระบบสำรวจนะครับแน่นอนว่าการสำรวจเนี่ยก็จะรวมหมดเลยนะทั้งเรื่องของ dungeon นะครับหรือว่าการฟาร์มวัตถุดิบต่างๆ เพื่อมาอัปเกรดตัวละครของเรานั่นเองนะมีดันฟาร์มอาวุธด้วยนะซึ่งอาวุธเนี่ยก็จะมีแยกธาตุกันไปเนาะอยู่ที่ว่าเราอยากเอาไปใส่ให้กับตัวละครไหนนะก็เลือกฟาร์มได้เลย แต่ว่ากว่าจะปลดได้นะบางดันเนี่ยก็ต้องปลดเนื้อเรื่องไปสูงๆก่อนถึงจะสามารถมาฟาร์มอาวุธพวกนี้ได้นะครับและสุดท้ายก็จะเป็นทรัพยากรในการพัฒนาตัวละครเนาะอย่างเช่นพวกอัญมณีต่างๆเอาไปเลื่อนขั้นตัวละครนะทุกๆ ครั้งที่เราอัพถึง 10 เลเวลเนี่ยก็จะสามารถเลื่อนขั้นตัวละครได้เนาะแล้วก็ชิ้นส่วนคลาสอะไรแบบเนี้ยเอาไว้ปลดล็อกตัวละครนะครับผมทรัพยากรอื่นๆเนี่ยจะเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการ craft การ์ดหรือว่าอาวุธต่างๆเนาะเดี๋ยวระบบการ craft เนี่ยจะพาไปดูอีกทีนึงนะวงกตเนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มวัตถุดิบในการ craft อาวุธนะครับถ้าเราอยากจะได้อาวุธที่เทพมากขึ้นเนาะก็ต้องมาฟาร์ม dungeon พวกนี้นะครับเหมือนเป็นดันฟาร์มบอสนั่นแหละเอาง่ายๆนะและก็สุดท้ายก็คือบอสโดมินัสนะครับผมอันนี้จะเป็นบอสที่เราสามารถเข้ามาฟาร์มได้เนาะเหมือนเป็นบอสหลักเลยนะครับเราจะมาฟาร์มเพื่อเอาวัตถุดิบอันนี้ไป craft การ์ดขั้นเทพนั่นเองนะพวกการ์ดสูงๆการ์ดบอสหรือว่า skill บอสอะไรแบบนั้นเนาะเราเอาวัตถุดิบตรงนี้สะสมให้ครบเลยก็ไป craft เป็นการ์ดบอสหรือ skill บอสมาใช้งานได้นะซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะมีลงให้ดูในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับผมโอเคในส่วนของคอรี่เนี่ยก็จะเป็นกาชานะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ตัว rate up นะครับก็จะเป็นวอลคาน่าเนาะบอกเลยว่าตัวนี้เทพมากผมให้เป็น tier S เลยนะครับในช่วงทดสอบ beta รอบนี้นะแต่วันนี้เสียดายนิดนึงนะครับที่ผมเปิดไปหมดแล้วนะครับอาจจะไม่ได้มีสุ่มกาชาให้ดูเนาะก็เสียดายนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีการันตีด้วยระบบการันตีของเกมนี้ก็นะครับเราสุ่ม 10 ครั้งได้เศษมา 10 อันเนาะถ้าสมมติดวงเกลือจริงๆเนี่ยก็ 200 นะครับแลกตัวหน้าตู้ได้นะครับส่วน 100 เนี่ยก็จะเลือกตัว rate up นะครับของตู้นี้ได้เนาะแล้วก็มีตู้สุ่มการ์ดนะครับเป็นการ์ด skill ของตัวละครนั้นๆนะซึ่งก็เหมือนเป็นการ์ดประจำตัวนั่นแหละแต่ว่าเราสามารถเอาไปใช้ให้กับตัวละครอื่นๆได้ด้วยนะและก็อันนี้จะเป็นตู้ธรรมดานะครับทุกคนตู้ถาวรเนาะโอเคแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของการ craft ของกันบ้างเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นช่างตีเหล็กนะครับก็จะเป็นการตีบวกนะครับก็คือพวกอาวุธต่างๆของเราเนาะเราก็สามารถขัดเกลาหรือว่าตีบวกได้นั่นเองสูงสุดจะอยู่ที่เลเวล20นะครับทุกคนเราสามารถเลือกตีบวกอัตโนมัติได้เลยนะระบบก็จะตีไปแบบ auto ให้เราแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยตราบใดที่เรามีทองเพียงพอเนาะเราสามารถตีไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็แอบแพงอยู่ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนาะผมไม่ค่อยแนะนำให้ ตีบวกเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าตัวนั้นจะเป็น damage หลักของเรานะแล้วก็ตีบวกแค่ตัว damage หลักก็พอไม่งั้นเดี๋ยวทองเราจะไม่พอใช้งานนั่นเองเนาะทีนี้ในส่วนของวัตถุดิบเราก็ craft ได้เหมือนกันนะสมมติว่าเราอยากจะเลื่อนขั้นตัวละครแรกๆเนี่ยมันอาจจะใช้แค่หินธรรมดาพวกนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นหมากรุกสีเงินนะครับแต่ว่าพอตัวละครเลเวลสูงแบบเลเวล50 60 70 อย่างเงี้ยมันต้องใช้สีทองเนาะแล้วก็สามารถเอาขั้นเล็กๆ พวกเนี้ยมารวมกันนะครับกลายเป็นขั้นที่ใหญ่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกระดับที่สูงมากขึ้นนั่นเองเนาะก็ไปฟาร์มจากด่านมาเยอะๆแล้วก็เอามาผสมมารวมกันกลายเป็นระดับที่สูงมากขึ้นนะครับและในส่วนของห้องสมุดนะครับอันเนี้ยจะเป็นการ craft และก็ผสมการ์ด skill ของเรานั่นเองเนาะ skill ต่างๆเนี่ยบาง skill ไม่มีให้สุ่มในตู้นะครับเราจะต้องมา craft เองเนาะอย่างเช่นการ์ดบอสอันนี้นะครับที่ผมพาไปดูก่อนหน้านี้เนาะถ้าเราสามารถชนะได้เราจะปลดล็อกการ์ดนี้นะครับผมแล้วเราต้องไปฟาร์มวัตถุดิบมาอีกฟาร์มจนครบเนาะเก็บสะสมวัตถุดิบให้ได้ครบตามนี้แล้วก็จะสามารถ craft การ์ด skill ใบนี้ไปใช้งานได้เลยนั่นเองโอเคก็จะไปในส่วนของการ craft อุปกรณ์และก็ item ต่างๆนะครับทุกคนทีนี้เรามาดูการจัดทีมกันบ้างอันนี้เนี่ยสำคัญเลยเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับผมซึ่งเกมนี้เราสามารถใส่ตัวละครได้3ตัวเนาะมีแนวหน้าแนวกลางและก็แนวหลังนะครับผมซึ่งแนวหน้าส่วนใหญ่เราก็จะใส่เป็นสายแท้งไม่ก็ตัว damage นะครับส่วนอันที่2เนี่ยเราอาจจะใส่เป็น sup นะครับพวก sustain หรือว่าพวกแปะ debuff ต่างๆแล้วแนวหลังเราก็อาจจะใส่เป็นสาย heal หรือว่าเป็นตัว damage สายเวทของเราก็ได้เนาะแล้วทีนี้ในแต่ละตัวละครนะครับผมเขาก็จะมีลูกเต๋าประจำตัวของเขาอยู่นะถ้าเราทอยลูกเต๋าลงแต้มตามนี้เราก็จะได้เกรดท่าไม้ตายเร็วมากขึ้นนะครับแล้วทีนี้ก็จะมีการปลด rank up นะครับก็คือการเพิ่มดาวนั่นเองได้ตัวซ้ำมาก็เอามาอัพดาวได้การปลด limit ก็คือการอัพเลเวลตัวละครหรือว่าเลื่อนขั้นตัวละครนั่นแหละนะเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูสักหนึ่งตัวนะเป็นตัวนี้นะครับเราก็เอามา level up ประมาณนี้นะทุกๆ10เลเวลเนาะเราก็จะต้องทำการปลด limit เนาะอันนี้มันก็ต้องใช้ queen ทองแดงนะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มมานะครับผมพอฟาร์มได้แล้วเราก็ปลด limit ก็จะสามารถอัพจากเลเวล20 ขึ้นไป 30 ได้นั่นเองทีนี้มาดูในส่วนของ skill นะครับซึ่ง skill เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบเนาะก็คือ skill ตัวละครและก็ skill การ์ดนะครับซึ่ง skill การ์ดเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดใบไหนมาใส่ยังไงก็ได้เนาะแล้วก็สามารถ combo ได้ด้วยนะครับแต่ว่า skill ประจำตัวละครเนี่ยมันก็จะใช้งานแยกอีกทีนึงเนาะซึ่งก็จะมีโจมตีธรรมดานะครับอันนี้ไม่มีอะไรส่วน skill ติดตัวเนี่ยส่วนใหญ่มักจะทำงานช่วงเริ่ม turn เนาะแบบว่าพอมาถึง turn ของเราเนี่ยจะทำงานก่อนเลยบางตัวก็อาจจะโจมตีซ้ำนะครับหรือว่าแปะ debuff แปะ buff ให้เพื่อนอะไรแบบนั้นมันก็จะทำงานโดยที่เราไม่ต้องเสียแต้มหรือต้องทอยลูกเต๋าอะไรก่อนเลยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น skill ท่าไม้ตายนั่นเองเนาะถ้าเราเก็บเกรดท่าไม้ตายได้ครบก็จะสามารถใช้งานท่าไม้ตายได้นะทีนี้มาดู skill พิเศษกันบ้าง skill พวกนี้เราสามารถ combo ได้เนาะโดยการไปหาการ์ดมานะครับอย่างที่บอกเราไปสุ่มการ์ดจากตู้นะครับหรือไป craft จากการลงบอสมาใช้งานก็ได้นะครับผมแต่ว่าวิธีการเลือกการ์ดที่ดีที่สุดเนาะให้เข้ากับตัวละครนั้นๆก็คือให้เราดูที่ธาตุและก็ประเภทนะครับผมอย่างเช่น skill ของตัวเนี้ยมันเป็นธาตุแสงรูปดาบใช่ไหมทุกคนเวลาที่เราจะใส่เนี่ยเราก็ไปหาธาตุแสงที่เป็นรูปดาบมาใส่แบบนี้ถ้าใส่ตรงกันทั้ง2เงื่อนไขนะเราก็จะสามารถปลดเอฟเฟกต์พิเศษได้เป็นสีเขียวๆแบบนี้เนาะทั้ง2อันนะครับแต่ถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับอย่างเช่นอันนี้มันเป็นธาตุน้ำถูกไหมแต่ว่า skill ธาตุน้ำอันนี้มันเป็นรูปดาบซึ่งมันตรงกับ skill ของตัวละครนี้ที่เป็นรูปดาบอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดทำงานแค่อันเดียวนะครับก็คือบทบาทนั่นเองซึ่งเป็นสายโจมตีเนาะที่เป็นรูปดาบนะครับเอฟเฟกต์อันเนี้ยก็จะเพิ่มแต่ว่าในเรื่องของธาตุเนี่ยเอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่ทำงานเนาะเพราะว่า skill มันเป็นธาตุน้ำแต่ตัวละครเรามันเป็นธาตุแสงนั่นเองนะดังนั้นดีที่สุดเลยเราต้องใส่ให้ตรงทั้งธาตุและก็บทบาทด้วยนะครับผมทีนี้อุปกรณ์สวมใส่นะครับผมเราสามารถใส่แบบอัตโนมัติได้เลยเนาะระบบเขาก็จะแนะนำมาให้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละว่ามันจะแยกกัน3ส่วนก็คืออาวุธก็จะแยกไปอีกส่วนหนึ่งอุปกรณ์สวมใส่ก็จะแยกเป็นอีกเซตหนึ่งเนาะเอฟเฟกก็จะได้ตามเซตที่เราใส่ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเขียนบอกนะเครื่องประดับนะครับผมก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่เราสามารถใส่ผสมกันได้และทีนี้ตัวแปรเนี่ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากที่สุดเนาะคือแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีตัวแปรที่ไม่เหมือนกันด้วยนะอย่างเช่นเราได้การ์ดซ้ำมาหลายๆตัวละครนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมมี4ใบแต่ว่าแต่ละใบเนี่ยจะมีตัวแปรไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรูปดวงอาทิตย์ถูกไหมอันนี้เป็นรูปดวงจันทร์อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับอันนี้เป็นรูปผีอย่างเงี้ยซึ่งตัวแปรตรงเนี้ยมันจะมีผลกับค่า status ด้วยเนาะดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกตัวแปรเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าตัวแปรนั้นมันให้ buff อะไรบ้างเนาะอย่างเช่น The Sun นะครับเขาก็จะมีบอกเลยว่ามันบวกพลังชีวิต 1% โจมตี 3% นะครับโจมตีเวท 2 ประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าเราไม่อยากเปลืองทรัพยากรเนาะเราก็มาเลือกดูก่อนว่าเราอยากให้ตัวไหนเป็นตัวหลักนะที่ใช้ในการอัพดาวนะครับแล้วก็ผมจะทำการอัพ rank ขึ้นไปเลยนะโดยกดที่ rank up ตรงนี้แล้วก็เอาตัวแปรอื่นๆมาใส่นะครับผมซึ่งตัวแปรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมาเพิ่มค่า status ให้เราอยู่ดีนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่ตัวแปรหลักของเราแค่นั้นเองนะครับคือสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาหลายๆตัวมาผสมกันอะทุกคนเพื่อให้ได้ค่า status ที่ดีมากที่สุดนั่นเองเนาะแล้วก็กดไปเลยแบบนี้เห็นไหม3ดาวตัวแปรของแต่ละอันเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาให้ด้วยแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่โอเคนะครับเราไม่ชอบตัวแปรบางอันนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยมันเพิ่มโจมตีเวทเยอะเนาะแต่เราอยากจะได้โจมตีอย่างเดียวแล้วก็สามารถมาเปลี่ยนได้จากตรงนี้เนาะโดยการใช้เหรียญอันนี้นะที่เราไปซื้อจากร้านค้าจากการฟาร์มใดๆก็ตามมาเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนใหม่ปุ๊บนะครับเนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็น The Sun และเราดูว่าอันนี้มันโอเคหรือเปล่าของใหม่เนี่ยได้โจมตี3ป้องกันนะครับสมมุติว่าผมโอเคก็กดยืนยันเห็นไหมเราก็จะสามารถเปลี่ยนได้อยู่ดีนะครับทุกคนแล้วเรื่องของตัวแปรเนี่ยไม่ใช่แค่มีจากตัวละครเท่านั้นเนาะของการ์ด skill ต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนมาดูตรงนี้นะครับสมมติว่า ผมมี skill ไฟอย่างเงี้ย2อันเห็นไหมครับแต่ละตัวแปรมันก็จะมีแต้มลูกเต๋าไม่เหมือนกันด้วยซึ่งตรงนี้แหละมันจะสร้างความหลากหลายในการทำ combo ให้เราเนาะอย่างเช่นให้ combo การ์ดนี้มีทอยแต้มนี้นะครับส่วนอีกการ์ดนึงเนี่ยให้มีทอยออกแต้มนี้อะไรแบบเนี้ยเวลาลูกเต๋าเราทอยแบบไม่ว่าจะลงแต้มไหนตัวละครนั้นก็จะใช้งาน skill ได้ตลอดเลยอะไรประมาณนั้นเราก็ combo ได้หรือเราอยากจะให้ตัวละครนั้นใช้ทั้ง3 skill รอบเดียวเลยนะครับก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นอันเนี้ยผมใส่ให้มันมี4แต้มทุกอันเลยนะครับเห็นปะ4แต้มทุกอันหมายความว่าถ้ามันทอยออก1 2 4นะครับอันเนี้ย1 2 4 6 1 2 4 6เนี่ยถ้าทอยออก4แต้มเนี่ยมันจะใช้ skill ทั้ง3อันนี้ทุกรอบเลยนั่นเองนะครับส่วนถ้าทอยออก3แต้มหรือ5แต้มเราก็แค่ใช้แต้ม AP เนาะของลูกเต๋าที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยมากดใช้งานแยกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมมันก็แล้วแต่นะว่าเราจะ combo ยังไงเนาะคือมันเล่นได้หลากหลายมากๆแต่ละคนก็จะได้แต้มไม่เหมือนกันทำ combo ไม่เหมือนกันนั่นเองซึ่งตัวแปรตรงนี้เราก็ยังสามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับสมมติว่าเราไม่ชอบหน้าหลักตรงนี้เนาะไม่ชอบแต้มตรงนี้เนี่ยเราก็ยังเปลี่ยนใหม่ได้อยู่ดีเนาะโดยการใช้น้ำยาพวกนี้นะครับทุกคนคือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปหาสุ่มจนกว่าจะได้แต้มที่ต้องการนะขอแค่เรามีทรัพยากรซึ่งมันฟาร์มได้จาก dungeon อยู่แล้วแล้วก็มารีใหม่เปลี่ยนใหม่ให้มันได้แต้มที่เราต้องการแค่นั้นพอนะครับเนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนแต้มใหม่ผมพอใจไหมกับอันนี้3 6อย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ตรงกับตัวละครที่ผมเล่นก็ไม่เอานะครับเราก็เอาอันเดิมก็ได้อะไรประมาณนั้นนะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับทุกคนจริงๆก็ไม่คร่าวหรอกค่อนข้างละเอียดเลยนะเกี่ยวกับระบบการเล่นการเซตตัวละครต่างๆของเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวทีนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไปเนาะเดี๋ยวเราลองมาตีบอสกิจกรรมช่วงนี้กันดูสักหน่อยนะซึ่งตอนนี้เขามีกิจกรรมอยู่เนาะก็คือการตีบอสกวางระดับโดมินัสนั่นเองก็จะมีประวัติการเล่นอยู่ว่าคนไหนเขาใช้ตัวละครอะไรบ้างใช้ skill อะไรบ้างนะครับทุกคนเนี่ยเราก็ลองมาดูกันได้เนาะแล้วก็ลองจัดตามดูนะว่าเขาใช้ skill ไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนอันนี้คือคนที่เขาผ่านล่าสุดเนาะก็ใช้เป็นเซตนี้เลยโอเคนะเดี๋ยวทีนี้เราลองเข้าไปเล่นดูกันเดี๋ยวผมจะปล่อย auto เลยนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของเราคือการ auto แล้วผ่านนะถ้าเล่นมือเนี่ยแน่นอนว่ามันผ่านได้ง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราสามารถ auto ได้มันก็จะเท่มากกว่านะและก็สบายเราด้วยนะครับอันนี้ได้5แต้มเนาะเมื่อกี้นี่นะครับ skill ไปเรื่อยๆสังเกตที่ stack ตรงนี้นะครับอันนี้คือ stack ที่บอสโดนโจมตีด้วยธาตุน้ำเนาะถ้ามันครบ8 stack บอสกวางตัวเนี้ยมันจะโดนติด stun นั่นเองนะครับซึ่งหลันหัวเนี่ยเขาสามารถโจมตีบอสได้เรื่อยๆเนาะเอามา combo กับน้องกัปตันคนนี้นะครับที่เขาก็โจมตีไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยสามารถใช้ skill ธาตุน้ำใส่บอสได้รัวๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้6 stack แล้วนะครับเห็นไหมบอสติด stun ไปก่อนหน้านั้นอีกนะจริงๆต้องถึง8 stack นะแล้วบอสจะติด stun นะครับผมนี่อันนี้7 stack แล้วนะครับแล้วก็ 8 อุ๊ยอันนี้ได้ใช้ ulti พอดีเนาะโอ้โหโคตรเท่นะครับทุกคนคือใส่แว่นก่อนยิงปืนใหญ่อะโอเค8แล้วอันเนี้ยถ้าบอสยังไม่ติด stun เนาะมันก็จะติด stun ในจังหวะเมื่อกี้นั่นแหละนะเห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมา2แล้วเพิ่ง stack หายไปนะแต่ก็ขึ้นมา3มา4แล้วครับทุกคนนี่แหละเลยเป็นเหตุผลเนาะถ้าเราอยากจะฟาร์มบอสตัวนี้ชิวๆนะครับแบบสบายๆ auto ผ่านได้เนี่ยก็ไปหา skill ธาตุน้ำมาใส่เยอะๆเนาะแม้ว่าจะไม่ได้ตรงธาตุของตัวละครนั้นแต่ว่าเราก็สามารถเอามา auto ฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าก็มีบางทีที่บอสมัน skill แรงเหมือนกันเนาะจังหวะที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็มี auto แล้วแพ้บ้างนะครับทุกคนโอเคแล้วจังหวะนี้นะครับทุกคนดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดเนาะคือบอสใช้ท่าใหญ่พอดีเนาะคือจังหวะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เรียบร้อยนะครับผมตายยกตี้เนาะแต่ว่าอันนี้แหละที่ผมสามารถผ่านได้เนาะคือมันต้องดูเลยว่าถ้าเรา auto เนี่ยรอบนั้นลูกเต๋าเราออกมาดีหรือเปล่าประมาณนั้นเนาะคืออย่างที่นั่นแหละระบบ auto มันไม่เหมือนเราเล่นมือเนาะถ้าเล่นมือเนี่ยยังไงก็น่าจะชนะได้นะครับผมแต่ว่าผมก็ชนะได้เนาะเนี่ยผมอยู่อันดับที่6เนาะอันเนี้ยคือ auto ไปแบบว่าใน3รอบเนี่ยน่าจะแพ้สักประมาณรอบหนึ่งประมาณนั้นเนาะถ้ามีเวลาหน่อยก็กด auto เรื่อยๆได้โดยที่พลังงานเราถ้าแพ้เนาะพลังงานเราไม่หายนะโอเคประมาณนี้นะในเรื่องของการตีบอสนะครับทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูเนาะแล้วทีนี้นะครับผมส่วนสุดท้ายนี้ก็คือการแจกโค้ดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้โค้ดเนาะเพื่อนๆก็สามารถเอา2โค้ดนี้ไปกรอกกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในคลิปนะหรือว่าในปักหมุดก็มีให้เหมือนกันเนาะวิธีการ redeem code เนี่ยเราต้องเข้าไปในลิงก์ก่อนเนาะกรอก UID แล้วก็ใส่โค้ดและกดยืนยันนะครับผมก็จะสามารถรับของรางวัลได้ที่ซองจดหมายนะเดี๋ยวลิงก์หรือว่าโค้ดอะไรต่างๆนานาผมจะมีปักหมุดไปให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับและโค้ดอื่นๆที่เหลือเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้ที่ Discord ทางการของ KyrieandTerra นะครับทุกคนก็เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเข้าไปเข้าร่วม Discord กันได้เนาะในนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มของผู้เล่นคนไทยเนาะที่เขาทำการพูดคุยหรือว่าแบ่งปันความรู้กันด้วยนะครับและเวลามีโค้ดใหม่มาแจกเนี่ยก็รอติดตามใน Discord ได้เลยนะครับทุกคนและสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาลองเล่นดูนะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะทุกอย่างมีปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมลองมาทดสอบดูกันนะสำหรับช่วงนี้นะครับโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ KyrieandTerraEternal เนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ